ก็สวัสดีคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม EVil NUN นะวันนี้เรานะจะมาทำตามนะครับ ที่เราต้องมาที่ผมสัญญาไว้นะว่าเราต้องมาเล่นโหมดโหมด normal กันนะ เราจะมาทัวร์โรงเรียนกันหรือเปล่า เราจะมาเล่นโหมดอะไรกันดี อ่ะ วันนี้นะครับ จะมาเล่นโหมด normal นะ ได้เหรียญห้าสิบอย่างน้อยเลยแต่ว่าเล่นเถอะ ไปเลย ข้ามเลยดีกว่านะครับ วันที่หนึ่งโอเคจริงๆ วันที่หนึ่งนะครับ แต่รอบนี้แม่ชีหูดีไง อุ๊ยแม่กวาดเลยเหรอ เราต้องให้แม่ชีมาเว้ยอืมอันนี้แม่ชีหูดีนะ เห็นไหมมันมาจริงเห็นปะไปเลยไปเลย เฮ้ย กระตุกอีกแล้ว ช่วงนี้เกมกระตุกบ่อยจัง ไปแล้วกัน ไม่อยู่แล้วต่อไปแล้วก็ต้องหาฟิลใช่ไหม ฟิลนี่ อุ้ยจอกศักดิ์สิทธิ์อืมมันวิ่ง มันวิ่งปกติด้วยครับ เฮ้ย มีคานเล่นไม่ถึงไหนเลยตายแล้ว เล่นไม่ถึงไหนเลยแม่ชีลุบลุบลุบแม่ชีรีบมาเหอะขี้เกียจรอ ผมขี้เกียจรอ โอ้โหมันมาแล้วไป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  ปิด ปิดประตู ปิดด้วยปิดด้วยตรงนี้ เราต้องไปเอาฟิลนะครับที่เราเผลอทำหล่นเมื่อกี้ โอ้ตั้งอยู่บนโต๊ะเท่ด้วย เท่ๆเลย อืม โหมด hard จะขนาดไหนวะ มาเลย แม่ชีมา ผมไม่กลัวคน มาเลย แม่ชี เห็นไหมมันวิ่งช้าอุ้ยอุ้ยเฮ้ย ไม่วิ่ง มันก็ไม่ได้วิ่งช้าขนาดนั้นนะ มันไปฝึกล่าเด็กมาครับแม่ชี ติด เจอไม้กวาดครับ อืม อืม มาเลย มันวิ่งเร็วนะทุกคน มันมันมาถึง คานมาใช่ปะ โอ้ ใช่มันคานมาจริงๆเดี๋ยวปิด ปิดประตู แอบแอบปุ๊ มันไปแล้วครับ โอ้โอ้ จอมเว้ย ทำไมวะเนี่ยทำไมหมด normal มัน อ่า ผมท้านจะผมจะรอดไหมทุกคน ถ้าได้หมดท้านอะ อืมอืม อืมแม่ชีอย่ามาเลย โอ้ my god อืม แม่ชีอยู่ไหนวะ มาแม่ชีผมจะออกไปละ อุ้ยคุณแม่ชี มันเดินได้ แกอยากรู้ใช่ไหมฉันจะออกไปยังไง ไปดิ เอ้ย มันเสียฟอร์มว่ะที่มันตายอย่างเงี้ย โอ้ โอ้แม่ชี มันโหดจังเลย วันที่สี่แล้วด้วย โหดจริงนะ ไม่ไม่เรียกแม่ชีมาละไปเลยแล้วกัน โอ้ไปกันเลยออกจากโรงเรียนได้แล้วครับ เจ็ดสิบห้าบาทเหรอ โหมดฮาร์ดเราต้องมาเล่นคลิปหน้าแล้วทุกคน เงินน่าจะได้เยอะมากเลย เรามารับของก่อนเลยครับวันนี้เรารับของกันยังวันนี้ น่าจะรับแล้วมั้ง วันที่สองได้สองร้อยห้าสิบขอบคุณครับ เราจะมาซื้อของกันนะเราจะมารีวิวของนะครับที่ของแม่ชีนะแต่ว่าผมยังซื้อไม่ได้สักอย่างเลย เห็นปะซื้อได้แต่อะไรก็ไม่รู้นะ คลิปหน้านะครับเราจะมาหาวิธีการรีวิวกันนะว่ามันรีวิวมีอะไรบ้างนะ เช่นกระถางต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยเปลี่ยนรูปได้ใช่ปะ เออเหมือนมันอัปเดตไปเยอะมากเลยนะเกมนี้ เกมนี้นะสนุกนะอยู่ใน Android นะไปโหลดกันได้เลยนะมันสนุกมากเลย อืม อืม โคมไฟนะครับ กับ คืออะไรอะ ของที่เราสามารถจัดการแม่ชีได้มีแค่ปืนไฟใช่ไหม ผมมีระเบิดด้วยครับ เราจะมาลองคลิปหน้ากันนะว่าเราวันนี้นะพรุ่งเออครั้งที่แล้วนะอะไรวะเนี่ยผมพูดอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวคลิปหน้านะเราจะมาทัวร์โรงเรียนกันนะว่ามีอะไรกันบ้างนะสำหรับคลิปนี้บายครับเจอกันคลิปหน้า